สักประเดี๋ยวเราก็อาบน้ำนอนแล้ว ไม่ลำบากหรอก <chuckles> มันเหมือนในคลิปใช่ไหม เป็นคนขยัน นี่มันลำบาก กูสิคร้านซะบ่ <chuckles> คนพูดนี่ ถ้าคนพูดแบบนี้นะ คือยายสูงวัยเนี่ยบอกได้เลยว่า รับรองว่าแกไม่ค้าน แกต้องขยันต่อแน่นอน แกพูดเล่น เออ แม่หนูเอง อ๋อ แม่หนูเองค่ะ แปลว่าแม่ของยายน้อยใช่ไหม มีเงินหลายล้านแต่ ยังตากแดดค่ะ อ๋อ ไม่หรอก ไม่หรอกยายน้อย คือถ้าหาก เราจะขยันสู้แบบไม่ดูแลสุขภาพก็ไม่ใช่หรอก เราก็ต้องมีความคิดเพื่อสุขภาพเราด้วยนะ อย่างอยู่ที่ไหนๆก็ต้อง ไม่ใช่ขยันจนไม่ได้ดูแลสุขภาพ ไม่ใช่เอาเงินจนไม่ มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง มีเท่าไหร่มันก็ไม่คุ้มนะ นั่นแหละ ปลีกเวลา ให้ตัวเอง คือหมายถึงบริหารเวลาเพื่อสุขภาพเพื่อตัวเองนั่นแหละส่วนหนึ่งนะ ก็ เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่ว่าการบริหารเวลาเนี่ย ให้บริหารให้ได้2อย่าง ส่วนหนึ่งก็เพื่อรายใช้รายจ่าย เพื่อรายได้รายจ่ายของเรา อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อ ตัวเราเอง เพื่อตัวเราเอง เพื่อตัวเราเองก็คือ มีอาหารการกินที่ดี ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ พบปะกับผู้กับคนไปเที่ยว อะไรอย่างนี้แหละ ทำอะไรให้ตัวเองได้มีความสุขนั่นแหละ เป็นความสุขที่เราตั้งขึ้น ใจเราชอบอะ อย่าไปมีที่มันผิดวินัยอะ ผิดศีลธรรมอะ ค่ะ ทำสวนเหนื่อย ทานแต่ปลาดุกย่าง <laughs> เปลี่ยนอาหารบ้างสิคะ เปลี่ยนอาหารได้นะคะ ไม่เป็นไร ค่ะ ปลาดุกย่างของชอบเรามั้งน่ะ ถึงได้ทานบ่อย ทานอย่างอื่นบ้าง ทานแต่ปลาดุก ต้มหม้อปลาร้า เพราะแม่เป็นคนขยัน ค่ะ ที่จริงแล้ว ทานปลาก็ดีแล้วนะ แม่ของยายสูงวัยก็เหมือนกันยายน้อย แกไม่กินไก่ ไม่กิน ของตลาด ไม่กิน คือนอกจากปลาอย่างเดียวเหมือนกัน แต่ว่า ความที่อายุยืนก็ยืนอยู่นะ แต่ ในสมัยก่อนนู้นเนาะ เราเห็นพ่อแม่เราไม่ชอบใส่เสื้อผ้า อากาศมันร้อนก็ถอดเสื้อผ้าออกอะไรแบบนี้นะ บางทีก็เอาผ้าเอาเสื้อ ไปชุบน้ำแล้วก็มาใส่อย่างงี้นะเพราะว่าต้องการให้เย็น ซึ่งมันผิดวิธีเนาะ ตัวก็เลยเย็นตลอดเหมือนอยู่ในน้ำตลอดอะ อืม ผ้าฝ้ายด้วยนะ แม่ชอบทำ แม่ชอบทำเมื่อก่อนนะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณใน การมา ให้กำลังใจยายสาววันนี้มากๆค่ะ ค่ะยายน้อยเรา คงจะต้องได้ เวลาพอสมควรค่ะ ค่ะขอขอบคุณผู้ที่ร่วมเดินทางในวันนี้ค่ะจากนาทีที่1จนถึงนาทีที่ จะ60ค่ะ ยายสาวสูงวัยใจเกษตรขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนี่ยค่ะก็มี สวนยายน้อยคนรักเกษตรเนาะแล้วก็ ยายเพ็ญเกษตรอินทรีย์แม่เพ็ญเกษตรอินทรีย์ คุณอรวีนะคะ คุณหนิงแล้วก็ คุณมลิศค่ะคุณมลิศนะคะ คุณมลิศลูกชายผู้ที่กำลังเดินทางอยู่ ขอให้ใครที่อยู่ในระหว่างการเดินทางก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทำการทำงานอะไรอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ค่ะในช่วง ของเที่ยงวันวันนี้นะคะพบกันเที่ยงวันวันนี้ บางวันก็จะบอกว่าพบกันก่อนเที่ยงค่ะ ในช่วงที่พบกัน ในช่วงเที่ยงวันวันนี้นะคะก็ขอ ลงเวทีแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเดินทางปลอดภัยนะ ค่ะมา